Dragonball Z Limited Edition สวัสดีครับพบกับ Ridetwothailand นะครับ วันนี้ผมจะมา unbox แกะกล่องนะครับกับหมวกกันน็อคที่เป็นกระแสแรงณขณะนี้นะครับกับหมวกกันน็อค Bilmola Dragonball Z Special Edition นะครับที่ผลิตมาเพียง 8,888 ใบนะครับ และนี่คือหมวกจำนวนทั้งหมด 8 ใบนะครับ ที่ผมมารีวิววันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวไล่แต่ทีละกล่องเลยนะครับ ดาวหนึ่งดวงนะครับก็คือเบจิต้านะครับ ดวงที่ 2 คือผู้เฒ่าเต่านะครับผม ดวงที่ 3 คือพิคโคโลนะครับ ดวงที่ 4 นะครับ คือโกคูนะครับ แต่ดวงที่ 5 ไม่มีนะครับฟิเซอร์พอดีหาของยากจริงๆครับ ตอนนี้เป็นกระแสแรงอยู่ณขณะนี้นะครับ ส่วนดวงที่ 6 เป็นเซลล์นะครับ ดวงที่ 7 เป็นจอมมารบูนะครับ ส่วนดวงที่ 8 นะครับ จะเป็นเทพเจ้ามังกรนะครับ จะไม่มีดาว ดาวจะอยู่บนหน้ากล่องนะครับ ครับ เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ กับใบแรกนะครับ ก็จะเป็นเบจิต้านะครับ มี 1 ดาวนะครับ มาแกะดูกันครับ ดาวแรกนะครับจะเป็นเบจิต้านะครับ ก็จะ หมวกกันน็อคจะใส่มาในถุง แบบนี้นะครับจะเป็นสกรีนอย่างดีเลยนะครับ Dragonball Z บิมูล่านะครับ ข้างล่างก็จะเป็น Bird Studio นะครับ กับโทเอ แอนิเมชันนะครับผม เป็นถุงผ้าอย่างดีนะครับ หนาดีหนาดี นี่คือใบแรกนะครับ สีสันสวยงามนะครับ สีสันสวยงาม นี่คือด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหน้า รอบตัวนะครับ รอบตัว แล้วก็มีคลีบหลังนะครับ มีโลโก้นะครับผม ดูรอบตัวนะฮะ แล้วก็จะสกรีนข้างหลังนะครับว่า Dragonball Z นะครับ ส่วนชิวนะครับ จะเป็นฉาบประหลอดนะครับ จะสีแตกต่างกันนะครับ จะเป็นอันนี้ดูออกเป็นสี ประหลอดออกเหลืองๆนะฮะเหลืองๆสวยดีนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ก็จะบุกนวมมาอย่างดีนะครับ ก็สามารถจะใส่แว่น ได้ด้วยนะครับ สามารถใส่บลูทูธติดต่ออุปกรณ์เพิ่มไปได้นะครับ สีของเบจิต้านะครับ คือจะเป็นน้ำเงินขาวเหลืองนะครับ สวยงามครับ ไปใบต่อไปครับ มาครับกับใบที่2ครับกับลายผู้เฒ่าเต่านะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวดูกันเลยครับ ดาวดวงที่2นะครับกับลายผู้เฒ่าเต่านะครับ ยังไงครับรอบตัวสีสันสวยงามเหมือนกันนะครับ ขาวส้มม่วงนะครับขาวส้มม่วง รอบตัวนะครับขาวส้มม่วง มีสกินดราก้อนบอลนะครับทุกใบเหมือนกันแล้วก็มี โลโก้นะครับดราก้อนบอลนะครับ ของสำนักผู้เฒ่าเต่านะครับ หมวกกันน็อกรอบตัวนะครับ ส่วนอันนี้ชิวจะออกเป็นสีประหลอดเงินนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับสีจะเป็นออกประหลอดเงินนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ สวยงาม เหมือนกันครับไปใบต่อไปครับ มาครับกับลายที่3นะจะเป็นลายของพิคโคโลนะครับ มาแกะกล่องกันดูครับ ดาวดวงที่3นะครับจะเป็นลายของพิคโคโลนะครับสวยงามอันนี้สวยงามจริงๆน่าจะมีคนเล่น ได้เยอะอยู่นะครับ น่าจะมีคนชอบกันเยอะ จะลายเป็นตัวของพิคโคโลเลยนะครับจะเป็นเขียวชมพูม่วง มีขาวด้วย ดูรอบตัวนะครับ รอบตัว สกินหลังจะเป็นดราก้อนบอลเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นขีบสีเขียว สวยงามสีนี้สวยงาม ส่วนประหลอดชิวประหลอดนะครับ ชิวประหลอดอันนี้จะออกเป็นสีม่วงๆลุ้งๆนะครับ ถ้าสนใจก็ ลองหาตามเพจร้านหมวกกันน็อคดูนะครับว่ายังมีพอ เหลือหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะมารีวิว เร็วๆสั้นๆนะครับ สวยงาม ใบที่3ครับ มาครับมาต่อใบที่4ครับกับตัวเอกเลยนะครับโกคูโกคูมาแล้วโกคู มาครับกับดาวดวงที่4นะครับโกคูนะครับจะสีสันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ว้าวสวยงามอีกแล้ว รอบตัวให้ชมก่อนเลย ตัว สวยงามจน เกินบรรยายเลยจริงๆอันนี้จะเป็นสีส้มนะครับ สีของชุดของโงกุลเลยนะครับหรือว่าโกคูนะครับชื่อจริงคือคาคอรอสนะครับจากดาวไซย่านะครับ สีสันสวยงาม คลีบสีน้ำเงินนะครับกับโลโก้ของเขานะครับ ส่วนชิวนะครับชิวจะเป็นประหลอดเหมือนกันนะครับตอนนี้ดูเป็นสี ประหลอดไม่แน่ใจว่าสี จะชัดเจนเป็นสีอะไรกันแน่นะครับ น่าจะออกเป็นลุงๆส้มๆนะครับ สวยงามครับ พระเอกหล่อเสมอ มาครับ กับดาวดวงที่ 6 เซลล์นะครับ ดวงที่ 5 หายไปไหน อย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะฮะ ฟิเซอร์ หายากจริงฟิเซอร์ ไม่มีนะครับ ขาดตลาดไม่มีเลย หายาก หายาก หายากมาก หายากมาก ตอนนี้ก็ได้จะมาหมวกมีทั้งหมด 8 ใบ ลายทั้งหมด 8 ใบ ได้มา 7 ใบนะครับ ฟิเซอร์ ขาดฟิเซอร์นะครับ ไม่มีครับ มาแกะกล่องหมวกเซลล์กันครับ มาครับกับลายที่ 6 ครับ เซลล์ มายนโฉมเซลล์นะครับ นี่ ตัวร้ายเบอร์ต้นๆเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ในเนื้อเรื่องนะครับ ในหนังการ์ตูนที่เราดูกัน ชมสีมันก่อนเลยครับ มาครับ สีนะครับ มาชมสีนะครับ ก็จะเป็นลายของตัวเซลล์นะครับ ก็จะเป็นเขียวม่วง มีแถบเหลืองๆอยู่บ้างนะครับ ส่วนที่หลังจะเป็นสีม่วงนะครับ ส่วนชิลเป็นประหลอดเหมือนกันนะครับ แต่สีผมไม่แน่ใจชัดนะครับว่าเป็นสีอะไร เพราะว่าจำนวนทั้งหมวกทั้ง 8 ใบ สีจะแตกต่างกันนะครับ จะออกเป็นหลายๆเฉด หลายเฉดกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้แกะดูนะครับ หมวกลายที่ 6 เซลล์ครับ มาต่อกันใบที่ 7 นะครับ จอมมารบูนะครับ จอมมารบู ตุ้ยนุ้ย ตัวสีชมพูนะครับ ตรงที่ 7 มาแกะกล่องกันดูครับ มาดูกันนะครับ ข้างในสีของจอมมารบูนะครับ จะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ออกเป็นสีชมพูนะครับ ชมพูม่วง มีสีเหลืองนะครับ ตามตัวบูเลยนะครับ สีจะเป็นอย่างนั้น สวยงามครับ สวยงาม ส่วนครีบหลังนะครับ จะเป็นสีเหลือง และพิเศษนะครับ ตัวนี้จะเป็นพิเศษเลย ตัวนี้เป็นพิเศษเลย จะมีสัญลักษณ์ของจอมมารบูอยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวอื่นๆจะไม่มีนะครับ มีสัญลักษณ์ของเขา สวยงาม เฉพาะเลยของจอมมารบู ส่วนชิวนะครับ ชิว หน้ากากของเขาจะเป็นประหลอดเหมือนกันนะครับ ฉาบประหลอด แต่อันนี้จะเป็นออกเป็นสีม่วง สีลุ้งนะครับ สวยงาม ลุ้งลุ้งอันนี้กล้องเห็นไหมครับ ลุ้ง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 เลยลุ้งเลย สวยงามครับ ใบที่ 7 นะครับ กับจอมมารบูนะครับ ไปต่อกันใบสุดท้ายกันนะครับ พิเศษเลยไฮไลท์เลยครับ มาต่อกันใบสุดท้ายนะครับ พิเศษเหมือนกัน พิเศษเลยจริงๆ จะเห็นได้ว่าดาวทั้ง 7 ดวง ไม่มี แต่อันนี้เป็นใบที่ 8 นะครับ เป็นใบที่ 8 จะไม่มีดาว อยู่ตรงนี้นะครับ ดาวจะอยู่ตรงหน้ากล่อง เพราะว่าอันนี้คือเทพเจ้ามังกรนะครับ คือ รวมดาวทั้งหมด 7 ดวง แล้วจะขอพรอะไรก็ได้นะครับ 3 อย่าง แล้วก็จะกลายมาเป็น เทพเจ้ามังกรนะครับ สีสันจะเป็นแบบไหน แกะกล่องกันดูครับ อ้าว ทำไมมีเสียงจุบจับจุบจับอยู่ด้วย ทำไมถึงมีถุงมือแค่ใบเดียว มีถุงผ้า แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกมาด้วย เรามาดูลายกัน อ๋อ สีสันสวยงาม ไฮไลท์ ไฮไลท์ ไฮไลท์เลย ชมนะครับชม สีสันสวยงาม สีสันสวยงามลายเทพเจ้ามังกร อันนี้จะออกเป็นสีของตัวเทพเจ้ามังกรนะครับ จะเป็นสีเขียว สีแดง สีดำ หลายๆสีครับ รวมๆกันของเทพเจ้ามังกร ส่วนครีบหลังของหมวกกันน็อคใบนี้นะครับ จะเป็นสีออกแดงๆนะครับ ส่วนชิวประหลอด ข้างหน้านี้เห็นชัดๆเลยนะครับ ว่าเป็นสีแดง สวยงามพรีเมียมนะครับ สวยงามมีที่ปิดเปิด หมวกทุกใบ เหมือนกัน สวยงามครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยฮะ มีโลโก้เหมือนกันนะครับ มีโลโก้เหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่ตรงนี้น่าจะเป็นลายท้องของเทพเจ้ามังกร แปลกดีเหมือนกันนะครับ สวย อันนี้สวย ยอมรับว่าสวยเลยนะครับ เทพเจ้ามังกรนะครับ กับใบที่ 8 นะครับ เดี๋ยวจะมารวมให้ดูนะครับว่าแต่ละลาย รวมกันอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย จะสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปครับ มาดูรวมๆกันนะครับ หมวกกันน็อค Bilmola Dragonball Z Special Edition นะครับ มาดูกันนะครับ นี่เป็นลายใบที่ 1 นะครับ เป็นเบจิต้านะครับ ลายใบที่ 2 จะเป็นผู้เฒ่าเต่านะครับ ลายใบที่ 3 จะเป็นพิกโกโลนะครับ ลายใบที่ 4 จะเป็นโงกุลนะครับ ส่วนใบลายที่ 5 นะครับฟิเซอร์ไม่มีในนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นของจอมมารบูนะครับ เป็นใบที่ 6 ครับ อันนี้เป็นของเซลล์นะครับ เป็นลายใบที่ 7 นะครับ อันนี้เป็นใบที่ 8 นะครับ จะเป็นเทพเจ้ามังกรนะครับ ครับผม อันนี้ไม่ได้อินอะไรเลยจริงๆนะครับ ไม่ได้อินอะไรจริงๆ กับหมวกกันน็อค Bilmola Dragonball Z Special Edition นะครับจำนวนทั้งหมด 8 ลายนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีอยู่ 7 ลายนะครับ ลายดิจิต้า ลายท่านผู้เฒ่าเต่า ลายพิคโคโล ลายโงกุล ลายจอมมารบู ลายเซลล์ แล้วก็ลายเทพเจ้ามังกรนะครับ สวยงาม ท่านผู้ใดสนใจ ก็ติดต่อ ตามเพจหมวกกันน็อกกันได้นะครับ หรือไม่ก็ ลองติดต่อกับบุคคลเจ้านี้ดูนะครับ แล้วก็ลองดูว่าเขาจะมีกันหรือเปล่านะครับ ก่อนจบการรีวิวทิ้งท้ายแกะกล่อง unbox หมวก Bilmola Dragonball Z Special Edition นะครับจำนวนทั้งหมด 8,888 ใบ ณ ตอนนี้เป็นกระแสแรงที่สุดนะครับ ขอย้ำเลย ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ ช่อง Ridetwothailand นะครับ Accident จะมาทำคลิป น่าสนใจน่าสนใจท่องเที่ยวนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับพบกับ Ridetwothailand ในคลิปหน้า ได้เลยนะครับ Dragonball Z Limited Edition